สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้จะมา random ค่ะ มากันในหัวข้อที่ว่าเขาคิดเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ พร้อมบทสรุปนะว่า จะเป็นอย่างไรต่อไปเนาะคลิปนี้สามารถรับชมได้ทุกๆคนเลยนะคะ ที่อยู่ในความสัมพันธ์มีคนคุย ดูได้ทุกธาตุทุกราศีแล้วก็คุณมารับชมคลิปนี้เมื่อไหร่ก็จะเป็นพลังงานณเวลานั้นที่คุณเข้ามาชมเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ขอดูพลังงานของเขานะคะ ตัวตนของเขาหน่อย คนที่คุณนึกถึง พลังงานตัวตนของเขาค่ะ ขึ้นไพ่2ดาบนะคะ7ดาบ คนคนนี้น่า จะไว้ใจคนยากอยู่นะ ไว้ใจคนยากแล้วก็ มีคน อยากจะเข้าหาเขาสานความสัมพันธ์กับเขามากๆเลย เขาเป็นคนเจ้าเสน่ห์นะคะ มีตัวเลือกเยอะนะ พลังงานของเขา มีโอกาสในชีวิตมากมาย มีคนเข้ามาหลงเสน่ห์เขาเยอะอะค่ะ คนคนนี้เวลารักใครอะรักจริงๆนะคะ รักแบบทุ่มเท รักแบบว่าใส่ใจสม่ำเสมอ เวลาที่เขาเจอคนที่ใช่นะคะ เขาเคยเจ็บกับความรักมาเนาะ คนคนนี้ ขอดูว่าเขาคิดเขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างคะ ขึ้นไพ่10ถ้วยนะคะ เขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณนะเนี่ย เขาอยากจะจริงจัง โอ้โห ขึ้นไพ่ The Empress คุณคือคนที่เขาอยากจะแต่งงานด้วย อยากจะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยอะเนี่ย ไม่ว่าเขาจะมีตัวเลือกหรือว่ามีคนเข้าหาเขามากมาย ขนาดไหนนะคะ ตัวเขาเองอะนกมองว่าเขามาสนใจคุณมากกว่านะ ขอดูไพ่3เหรียญนี้หน่อยนะคะ ดูสิ คนสนใจเขาเยอะนะ แต่คนคนนี้ไม่มองใครเลยอะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะ แล้วก็เปิดใจยากในเรื่องของความรัก ไพ่ใบนี้เป็นพลังงานของเขานะคะ นกว่าเขาเคยเสียใจกับความรักมา แล้วเขาก็ไม่ได้คิดที่จะจริงจัง หรือไม่ได้คิดที่จะเปิดใจให้กับใครก็ได้นะ แต่พอเรามาดูว่าเขาคิดเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ โอ้โห ดูสิคะ ดูเขามองคุณอะเขามองคุณว่าคุณคือเจ้าหญิงนะคะ คุณคือคนที่ใช่ เป็นคนที่ มีผลต่อใจเขามากอะ คุณมีความหมาย มีค่าต่อใจเขามากอะ เขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณนะคะเนี่ยนะ ขึ้นไพ่10ถ้วยเนี่ย ดูสิ อยากจะลงหลักปักฐานนะคะ อยากจะเป็นคู่ชีวิตกับคุณนะคะ เด็กถือดาบนะคะ คนคนนี้อาจจะเด็กกว่าคุณได้ด้วยนะ พลังงานก็มีชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ความคิดความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนะคะ คนคนนี้จริงจังกับคุณนะ ขึ้นไพ่พระ จริงจังแหละ รักคุณ คนคนนี้คือในเรื่องของความรักเขาอาจจะไม่ได้คาดหวังแล้ว แต่คุณทำให้เขาอยากที่จะมีความรัก คุณเป็นคนมาปลุกให้เขาตื่น หรือว่าให้เขาอยากที่จะรักอีกครั้งหนึ่งอะ ประมาณนั้นเลยอะ โอ้โห ขอดูนะคะ คือความรักของเขาอาจจะตายไปจากใจเขาไปแล้ว เขาไม่ได้คาดคิดคาดหวังในเรื่องของความรักแล้วนะคะ แต่พอมาเจอคุณเนี่ย คุณมาจุดประกายเขาเนี่ยนะ คุณเป็นแสงสว่าง ในชีวิตเขา เป็นคนที่มีความหมายต่อใจเขานะคะ ควีนถือเหรียญนะ พลังงานชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร โอ้โห คุณมีความหมายต่อใจเขามากๆเลยอะ หนึ่งดาบ ความชัดเจน เขาอยากจะชัดเจนกับคุณนะคะ เขาจริงจัง เขารักคุณมาก รักมากนะคะเนี่ย ดูสิ คนคนนี้เป็นคนโรแมนติกมากๆเลย เขาอยากที่จะพยายาม อยากที่จะทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้นะคะ โอ้โห นกเห็นไพ่ที่แบบ พลังงานที่เขารู้สึกกับคุณน่ะ มีแต่พลังงานดีๆทั้งนั้นน่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ตัวตนของเขาเนี่ย เขาไม่ได้ไว้วางใจใครง่ายๆนะคะ คนที่เข้ามาในชีวิตของเขาเนี่ย แต่พอมาเจอคุณน่ะ เขาหลงไหลคุณ แล้วเขาก็ไม่สนใจใครเลยอะ ตอนนี้คุณคือความสุขของเขาอะ คุณคือคนที่เขาอยากจะรักแค่คนเดียว แล้วก็อยากจะดูแล อยากจะเทคแคร์นะคะ คุณคือความรักที่เขาอยากจะให้เป็นรักที่ยั่งยืนสำหรับเขานะ นกว่าเขามีความสม่ำเสมอกับคุณนะ คนคนนี้ Knight of Swords นะคะ เขาห่วงแหนคุณนะคะเนี่ย เขาห่วงแหนคุณหรือว่าการที่เขามามีใจให้กับคุณเนี่ย อาจจะมีคนห่วงแหนเขาหรือว่าเสียดายเขาก็ได้ เพราะว่าเขาเป็นคนเจ้าเสน่ห์ แต่เวลาที่เขาจะทำอะไรเขาเด็ดขาดทางความรู้สึก คุณคือความสุขของเขา คุณคือพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับเขานะคะ เขาอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกผ่อนคลาย สบายใจ เขารักคุณก็คือรักคุณ เขาไม่สนใจใครอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าใครจะพอใจหรือไม่พอใจก็ตาม คุณคือความรักที่เขาอยากจะหยุดอยู่ที่คุณจริงๆนะคะ มาดูกัน เขาเคยถอดใจแล้วก็เสียใจกับความรักมา ก่อนหน้านี้ เขาผิดหวังมากๆเลยในเรื่องของความรัก แต่คุณเข้ามาแล้วก็เป็นความสุขเป็นสีสันในชีวิตเขานะคะ ปลุกให้เขาตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของความรักอะปลุกจิตปลุกใจนะคะทำให้เขาอยากที่จะรักอะ มาดูกันนะคะว่าคนคนนี้เขาจะทำอย่างไรต่อไปนะคะบทสรุปของความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณและเขานะ บทสรุป ความสัมพันธ์นี้ค่ะ โอ้6ถ้วยนะคะ6ถ้วยก็จะเป็นในเรื่องของ คุณและเขาอาจจะเป็นการกลับมาของ คนในอดีตก็ได้นะถ้าไม่มีคนเก่าก็จะเป็นคนในอดีตชาตินะคะที่คุณและเขาจะต้องกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ความรักนะคะ2ถ้วยขึ้นมาเนาะ ไพ่ของความรักที่ ต่างคนต่างก็ยังรักกันหรือว่ารอเวลาที่จะได้มาเจอกัน คุณอาจจะเจอกันผ่านกลุ่มเพื่อนนะคะ งานเลี้ยงเพื่อนเก่าหรือว่าคนคนนี้อาจจะเคยเป็นคนเก่าๆในชีวิตของคุณนะคะเป็นเพื่อนเก่าของคุณก็ได้Knight of Cups คนคนนี้เขารักแล้วก็จริงจังกับคุณมากๆนะ ไม่ว่าก่อนหน้านี้เขาจะเป็นคนที่ดูไม่จริงจังดูเจ้าชู้เราอาจจะเคยเห็นเขา ดูเหมือนกับ มีผู้หญิงเยอะนะคะหรือว่ามีผู้ชายเข้าหาเยอะอะไรใดๆก็ตามนะแต่ที่นกเห็นเนี่ยคือกับคุณน่ะ กับคุณเนี่ยเขาจะ ชัดเจน เขาจะไม่ให้คุณไปไหนจากเขาอีกแล้วอะ คุณคือผู้หญิงที่เขาอยากที่จะค้นหาแล้วก็เรียนรู้ไปตลอดทั้งชีวิตเลย เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ อันนี้คือไพ่ The Magician The Fool Justice เขาอยากจะจริงจังแล้วก็ชัดเจนกับคุณ ไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ของความที่ เขาอยากจะผูกมัดแล้วก็ชัดเจนกับคุณนะคะเนี่ยมีการผูกมัดเกิดขึ้น การเริ่มต้นใหม่นะคะ ขึ้น The Fool เขาอาจจะเป็นคนเก่าที่กลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ หรือว่า คุณคือความรักครั้งใหม่ที่หัวใจเขาเป็นสีชมพูอ่ะ ประมาณนั้นเลยนี่ The Magician นะคะ คนเจ้าเสน่ห์ คนเก่งนะคะ คนที่มีความสามารถ คุณอาจจะเป็นคู่รักทางด้านจิตวิญญาณของกันและกันก็ได้นะ ขึ้นไพ่มาก็มีไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย เพราะฉะนั้น คนคนนี้อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานมาให้คุณก็ได้นะคะ โอ้โห ขึ้นไพ่ Nine of Cups ไม่ใช่ค่ะ เด็กถือถ้วยนะ โทษทีค่ะ เด็กถือถ้วย คนคนนี้นกมองว่าเขารู้สึกดีกับคุณมากๆนะ Judgment การปลดปล่อย The Wheel of Fortune การกลับมาอีกครั้งของใครบางคนก็ได้ สองเหรียญ การหวนคืน การหวนคืนของคนเก่าก็ได้นะคะ หรือว่าคนคนนี้เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึก ย้อนกลับไปเป็นวัยเด็กอีกครั้งก็ได้นะ เป็นความรักที่สดใสอะ หนึ่งเหรียญนะคะ ความรักครั้งนี้บทสรุปก็คือ คุณและเขามาเจอกันในช่วงเวลาที่ดีที่สุด แล้วก็ คุณจะได้ไปฮันนีมูนไปเที่ยวด้วยกันนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้จะหนักแน่นมั่นคง จะเป็นความรักที่มีคุณค่าต่อใจเขามากๆ แล้วก็มีคุณค่าต่อใจคุณด้วย ความรักจะถูกพัฒนาขึ้นค่ะ บทสรุปก็คือคุณและเขามีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันนั่นเองนะ คุณและเขาจะได้อยู่บ้านหลังเดียวกันนะคะ ดูแลซึ่งกันและกันนะ โอ้โห คนคนนี้นะคะ เขาคงไม่ได้คิดว่า จะกลับมารักใครได้อีกแล้วอะแต่เขาก็มารู้สึกกับคุณน่ะ เพราะว่าเขาเคยเจ็บหนักมาในเรื่องของความรัก ที่ผ่านมาก็เจอแต่คนที่ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คุณน่ะ คือคนที่ใช่ที่สุดแล้วณเวลานี้ เขาอยากดูแลคุณ เขาเป็นคนที่ มีคนเข้าหาเยอะจริงๆนะคะ คนคนนี้เก่งในเรื่องของการสื่อสาร แต่ว่า คนคนนี้เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เขาตามหา มากที่สุด บทสรุปก็คือ นกมองว่าคนคนนี้เขาจะสนใจแค่คุณ แล้วก็เป็นความรักที่ คุ้มค่ากับหัวใจของคุณที่คุณจะทุ่มเทลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นไพ่5เหรียญนะ ความรักครั้งนี้ เป็นความรักที่ทุกคนต้องแบบโอ้โห อิจฉาคุณแน่นอนนะคะ เป็นความรักที่สดใส โรแมนติก เนาะ เขาหวงแหนคุณมาก เพราะว่าเขาหลงไหลคุณมากด้วยนะคะ คุณมีเสน่ห์มากๆกับเพื่อนๆของเรา มีแต่คนเข้ามารายล้อมคุณ เขาอะหวงแหนคุณ อยากจะชนะใจคุณ10ดาบนะคะ 10ดาบ คุณคงเป็นความรักที่ เขาอยากจะขอโอกาสจากคุณนะคะ อยากจะได้รับโอกาส อยากที่จะชนะใจคุณ ถ้าคุณเป็นคนรักเก่าของกันและกันเนี่ย เขาอาจจะอยากได้รับโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ต้องไปดูว่าคุณมีในเรื่องของคนเก่าไหมนะ แต่คนคนนี้นะ เขากลับมาก็เพราะว่าเขาเป็นคู่ของคุณนะ ถ้าเขาเป็นคนเก่าอ่ะ เขาก็เลยกลับมา แต่ถ้าคุณไม่ได้มีในเรื่องของคนเก่า คุณอาจจะเป็นคนในอดีตชาติของกันและกันก็ได้นะคะ เนี่ยเขาจะกลับเข้ามาเป็นความรักที่อบอุ่นดูแลซึ่งกันและกัน เป็นความรักที่ยั่งยืน เป็นคู่แท้นะคะ คู่ชีวิตของกันและกัน เขาจะดูแลเทคแคร์คุณ ดีมากๆเลย ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่มาเจอคลิปนี้นะว่า มาดูกันนะว่าเขาคิดเขารู้สึกอย่างไรกับคุณพร้อมบทสรุปหวังว่า จะเป็นพลังงานที่ดีกับคุณนะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังทุกการสนับสนุนทุกช่องทางนะคะ ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเอง สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ ตาม ID ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ